ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คักบ่พี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แน่นอน แน่นอน ใจป้ำเถ้าแก่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ครับ ผลงานก็ออกมาน้อยหนึ่ง เสายังบ่ทันแล้ว เทเสายังบ่ทันแล้ว เหลือห้าต้นทางหน้า ยังทันได้มัดเหล็กอยู่ ครับ ถังน้ำมาแล้วสองถัง ถังหนึ่งไปโคกหน้าหนอง ถังหนึ่งอยู่ในบ้าน ครับ ระดับดินก็มาได้ 60 เปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ระดับดิน 60 เปอร์เซ็นต์ ถมไปเนี่ยไปหั่น ดินกองนั่นก็สิพอดีล่ะครับ อ้อมบ้าน ที่แรกว่ามันสิเหลือ ถืกฝนละยุบลง ว่ามันสิเหลือ ถืกฝนยุบลง ครับ ทางหลังก็ยังมาลูกโคกเกกอยู่ ยังวันพอสิเอาดินเข้าอีกจักหน่อย ฮั้วก็บ่สูงเลยล่ะครับ ประมาณนี้ ฮั้วก็ได้ ท่วมหัวจักหน่อย ถ้าขึ้นไปยืนเทิงบ้าน พอเพียงขาเข่านี่แหละ <laughs> ครับ รับจ้างครับ รับจ้าง ช่าง ว่าสิจ้างก็จ้างเลยครับเด้อ ครับ สู้ไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ย ฝนตกเมื่อคืน เปียกเบิดแถวนี้ น้ำแซะขนาดเลย ครับ เอา เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายกล้อง กะกล้องกะสั่นนะครับ ถ่ายบ่ดีปานใด ย่างกะสั่นดืดๆๆ เล็งเบิ่งแล้วก็คือสิเป็นเอาอยู่ดอก คือสิงามอยู่ ครับ ครับ เอา ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ